ปิดท้ายเบรกนี้ให้ดูภาพน่ารักของฝูงนากจืดคุณผู้ชมฮะอยู่ในเมืองเลยนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองนากน้ำจืดครับคุณผู้ชมนี่ฮะมากันเป็นฝูง
มองกล้องด้วย
20 กว่าตัว พ่อแม่พี่น้องทั้งนั้นเลยฮะเห็นเขาบอกอย่างนั้นนะฮะตัวเล็กๆเนี่ยเต็มเลยชาวบ้านเนี่ยบอกว่าจุดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับสถานีสูบน้ำดิบทำน้ำประปาของการประปาภูมิภาคจังหวัดระนอง มาเป็นฝูงวันละ2รอบรอบแรกเนี่ยจะเป็นช่วงสักประมาณ ตี 5รอบเย็นมาอีกรอบหนึ่งก็คือ 5 โมงเย็นแต่ถ้าวันไหนฝนตกช่วงบ่ายออกมาฮะ แล้วออกมาเนี่ยทำงานกันเป็นทีมด้วยนะอันนี้ชาวบ้านเล่าคือไล่ต้อนฝูงปลามา แล้วก็จับปลากินกัน แต่ตอนนี้คงจะกำลังเล่นกล้องอยู่นะฮะคุณผู้ชม นี่ไงนี่ไงเห็นไหมฮะทำงานกันเป็นทีมเวลาเขาลงดำผุดดำว่ายลงถ้าลงทีนึงเนี่ยลงทั้งฝูงเลยนั่นแสดงว่าปลามา
ค่ะ
แล้วก็จับปลากินกันนี่
น่ารัก นะคะ
20 กว่าตัวนะฮะ
ค่ะ 6:23 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เราพักกันสักครู่นะคะ